ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7003 ช่วงบ่าย เย่เฉินและครอบครัวกู้ชิวอี้3คนมาบ้านตระกูลเย่ อาหญิงของเย่เฉิน เย่ช้างมิน วันนี้ยุ่งวุ่นวายทั้งวันเพื่อเตรียมงานเลี้ยงครอบครัว นับตั้งแต่เย่เฉินปราบปรามว่านโพจุนบนภูเขาเย่หลิง เย่ช้างมินคิดหาโอกาสฟื้นฟูความสัมพันธ์กับหลานชายคนนี้มาตลอด วันนี้เป็นโอกาสดีจะแสดงออก จึงพยายามอย่างหนักเป็นพิเศษ เพื่อให้งานเลี้ยงวันนี้ประทับใจเขามากที่สุด ที่สำคัญกว่านั้น ในฐานะรุ่นที่สองของตระกูลเย่ เธอเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่ได้รับเชิญเข้าร่วมงานเลี้ยงของตระกูลเย่ เรื่องนี้ทำให้ภายในใจของเธอรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่ง นับเป็นเรื่องที่ดี หากตนเองได้เป็นตำแหน่งหลักในรุ่นที่สองของตระกูลเทียบเท่าบิดาของเย่เฉิน บางทีเธออาจสามารถเข้าถึงทรัพยากรเพิ่มเติมของตระกูลเย่ได้ในอนาคต ท้ายที่สุด ลุง อา ลูกพี่ลูกน้องทั้งหลายทำให้เย่เฉินรู้สึกผิดหวัง ดังนั้น นี่เป็นโอกาสดีสำหรับตนเองจะยืนหยัดขึ้นมาได้ เย่จงชวนรักลูกสาวคนนี้มาก แม้ตอนนี้เขาไม่ใช่ผู้นำตระกูลเย่ แต่ในใจคิดอยากช่วยเหลือเย่ช้างมิน หลังงานเลี้ยงหรูหราของครอบครัวจัดเตรียมเสร็จสิ้น เย่เฉินขับรถยนต์พากู้ชิวอี้มาถึงบ้านตระกูลเย่ กู้เยียนจงและภรรยาขับรถอีกคันตามมาข้างหลัง หลังรถแล่นผ่านประตูใหญ่ เย่ช้างมินประคองนายผู้เฒ่าเดินไปลานบ้านเพื่อต้อนรับพวกเขา ในทางทฤษฎี ตอนนี้เขามีสุขภาพแข็งแรงดีมาก ไม่จำเป็นต้องให้ลูกสาวคอยประคอง แต่เย่ช้างมินคิดหวังนำเสนอภาพความกลมกลืนระหว่างพ่อที่รักลูกสาว และลูกสาวแสดงความกตัญญูต่อหน้าเย่เฉินและครอบครัวกู้ ดังนั้นเธอให้ความใส่ใจการแสดงออกครั้งนี้มาก ไม่เพียงเท่านั้น เย่ช้างมินปกติมีสีหน้าบูดบึ้งเสมอ เวลานี้บนใบหน้าแสดงออกถึงรอยยิ้มอบอุ่นกระตือรือร้นเหมือนพนักงานขายตั้งแต่ต้นจนจบ ถึงแม้รอยยิ้มบนใบหน้าที่ยิ้มแย้มจะแข็งทื่ออยู่บ้าง เมื่อเห็นรถยนต์ของเย่เฉินจอดสนิท เธอประคองนายผู้เฒ่าเดินเข้ามา เย่เฉินและกู้ชิวอี้ผลักประตูเปิดลงมา เมื่อเห็นเย่เฉิน ใบหน้าเย่ช้างมินปรากฏรอยยิ้มประจบประแจง พูดด้วยความกระตือรือร้นว่า อายา เฉินเออมาแล้ว นานๆก็มาแล้ว เย่เฉินพยักหน้าตอบรับ กู้ชิวอี้ที่อยู่ด้านข้างยิ้มแย้มอ่อนหวาน พูดว่า สวัสดี อาหญิงเย่ เพราะเธอมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตระกูลเย่ กู้ชิวอี้คอยวิ่งตามเย่เฉินตั้งแต่เด็ก คำเรียกหาผู้อาวุโสเรียกตามเย่เฉินมาตลอด นายผู้เฒ่าเธอเรียกท่านปู่ อา ลุง และอาหญิงล้วนถูกเรียกตามเย่เฉินเรียก เย่ช้างมินเผยรอยยิ้มอบอุ่น พูดกับกู้ชิวอี้ว่า อายาหนานหนาน ฉันตั้งตารอวันคุณเรียกฉันอาหญิง อย่าเรียกอาหญิงเย่อีกเลย นี่ดูห่างเหินเกินไป คำพูดนี้ของเย่ช้างมินทำให้ใบหน้ากู้ชิวอี้ปรากฏสีแดงระเรื่อตอนนี้เมื่อเรียกผู้อื่นตามเย่เฉินต้องติดตามด้วยชื่อสกุลหลังจากแต่งงานเข้าตระกูลวิธีการเรียกเปลี่ยนไม่ต้องตามด้วยชื่อสกุลอีกต่อไปสามารถเรียกเธอว่าอาหญิงได้ความรู้สึกของเย่เฉินที่มีต่อตระกูลเย่และครอบครัวกู้ทัศนคติของเขาด้านชาจึงไม่เอ่ยคำพูดใดเขาหันกลับไปมองโรลส์รอยที่ขับตามมาด้านหลังกู้เยียนจงจอดรถข้างรถเย่เฉินเดินลงจากรถพร้อมภรรยาลุงเย่ช้างมินทันทีที่กู้เยียนจงลงจากรถเขาเอ่ยปากทักทายทั้งสองคนด้วยรอยยิ้มเย่จงฉวนและเย่ช้างมินพ่อและลูกสาวเมื่อมองไปที่สามีภรรยาทั้งสองภายในใจรู้สึกตื่นตระหนกมากจนพูดไม่ออกทุกคนสามารถมองออกได้อย่างชัดเจนสองสามีภรรยาอายุยาวอย่างยิ่งมองดูเหมือนอายุน้อยกว่าคนหนุ่มสาวด้วยซ้ำทั้งคู่เหมือนคู่รักสามีภรรยาวัยต้น30สภาพร่างกายยอดเยี่ยมบุคลิกไม่ธรรมดาไม่เกินจริงหากบอกเป็นคู่รักคนดังวงการบันเทิงเย่ช้างมินอดไม่ได้ต้องรู้สึกประหลาดใจหลินหวานชิวมีอายุใกล้เคียงตนเองทุกคนต่างดูแลตัวเองอย่างดีเหมือนกันเป็นเช่นนี้ได้อย่างไรเย่จงฉวนพบเห็นเบาะแสได้ทันทีเขาคิดในใจด้วยความรู้สึกขมขื่นดูเหมือนคู่สามีภรรยาตระกูลกู้คงได้รับประทานยาเม็ดฟื้นชีพเมื่อมองจากสภาพที่เห็นต้องไม่ใช่แค่ครึ่งเม็ดแต่ต้องได้รับคนละ1เม็ด บทที่ 7004 เป็นเวลานานมากที่เขาใฝ่ฝันอยากจะได้ยาเม็ดฟื้นชีพเขาต้องพยายามอย่างหนักเพื่อแสดงออกต่อหน้าเย่เฉินเป็นเวลานานแต่สุดท้ายกลับได้รับเพียงครึ่งเม็ดในงานประมูลตนเองอายุมากแล้วกลับได้รับเพียงครึ่งเม็ดในทางกลับกันกู้เยียนจงและหลินหวานชิวอายุเพียงต้น50พวกเขาจะได้รับยาเม็ดฟื้นชีพทั้งเม็ดได้อย่างไรสิ่งนี้ไม่เพียงไม่ยุติธรรมทั้งยังไม่จำเป็นตนเองเปรียบเหมือนคนใกล้อดตายเย่เฉินยอมมอบยาเม็ดให้เขารับประทานครึ่งอิ่มอย่างไม่เต็มใจกู้เยียนจงและภรรยาเป็นผู้อิ่มหนำสำราญเย่เฉินกลับมอบอาหารมื้อใหญ่ให้พวกเขาเมื่อคิดถึงเรื่องนี้เย่จงฉวนยิ่งรู้สึกหดหู่มากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามเขาไม่กล้าแสดงความไม่พอใจต่อหน้าเย่เฉินทำได้เพียงเอ่ยทักทายพวกเขาด้วยรอยยิ้มอายาเยียนจงหวานชิวพวกคุณสองคนดูแลตัวเองดีมากดูไม่เหมือนคนวัยกลางคนเป็นดั่งคนหนุ่มสาวก็ไม่ปานเย่ช้างมินรู้สึกอิจฉาอย่างยิ่งเธอเดินไปหาหลินหวานชิวอย่างรวดเร็วถามด้วยรอยยิ้มหวานชิวคุณและพี่กู้ดูแลร่างกายอย่างไรคุณและพี่กู้ดูแลบำรุงรักษาร่างกายอย่างไรได้โปรดชี้แนะฉันด้วยแต่ละปีฉันใช้เงินจำนวนมากบำรุงรักษาร่างกายผลที่ออกมาย่ำแย่กว่าคุณมากหลินหวานชิวรู้สึกเขินอายไม่รู้จะตอบอย่างไร เดิมเธอหารือเรื่องนี้กับสามี เมื่อมีคนภายนอกถามถึงเรื่องนี้ เธอแค่แก้ตัวเป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงามตัวใหม่ที่ยังไม่ออกสู่ตลาด แต่คนที่ถามคำถามเป็นอาหญิงของเย่เฉิน และเย่เฉินตอนนี้อยู่ตรงหน้าพวกเขา หากพูดโกหกเช่นนี้คงไม่เหมาะสม ดังนั้น เธออดไม่ได้ต้องมองเย่เฉิน พูดอย่างอึดอัดใจ นี่ เรื่องนี้ไม่อาจอธิบายอย่างชัดเจนได้ภายในไม่กี่คำ เย่ฉางมินรีบพูดว่า ให้ นี่มันเรื่องอะไร หากคุณไม่สะดวกจะบอก แค่แนะนำคนติดต่อให้ฉัน ฉันจะติดต่ออีกฝ่ายด้วยตัวเอง ไม่ว่าต้องใช้เงินมากเท่าไรฉันยอมรับได้ ขอเพียงได้ผลลัพธ์ดีเท่าคุณ เย่จงชวนต้องทอดถอนใจ นึกในใจว่า ช้างมินเอ่ยช้างมิน คุณไม่รู้ยาเม็ดฟื้นชีพนี้ล้ำค่าเพียงใด หากคุณทราบราคาคงไม่พูดเช่นนี้ แม้ขายสินทรัพย์ตระกูลเย่ทั้งหมด อย่างมากอาจซื้อได้เพียงเม็ดเดียว ดังนั้น เขากระพริบตาให้เย่ช้างมิน ส่งความหมายให้เธออย่าตั้งคำถามต่อ จากนั้นเขาใช้นิ้วเขียนคำยาเม็ดฟื้นชีพ4คำลงบนหลังมือของเธอ เมื่อเย่ช้างมินทราบคำตอบที่นายผู้เฒ่าเขียนบนหลังมือ เธอต้องตกตะลึงอย่างนึกไม่ถึง เธอทราบเรื่องยาเม็ดฟื้นชีพ นายผู้เฒ่าเคยพูดคุยเรื่องนี้กับเธอมาก่อนหน้านี้ สิ่งของนี้คือสิ่งที่ตระกูลอันยินยอมจ่ายเงินมากกว่า 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการประมูล แต่ยังไม่สามารถซื้อได้ เธอตกตะลึง ทำไมตระกูลกู้มีความแข็งแกร่งมากเช่นนี้ แม้แต่ตระกูลเย่เองยังไม่มีคุณสมบัติซื้อยาเม็ดนี้ได้ ไม่เพียงตระกูลกู้ซื้อได้เท่านั้น ยังได้รับทั้งคู่สองสามีภรรยา แต่เมื่อเธอเห็นเย่เฉินยืนอยู่ด้านข้าง เธอเข้าใจทันที แน่นอน ตระกูลกู้ไม่มีทรัพยากรทางการเงินมากเพียงพอที่จะซื้อยาเม็ดฟื้นชีพ แต่เย่เฉินมีน้ำใจต่อครอบครัวพวกเขาเสมอมา ดูเหมือนเย่เฉินคงมอบยาเม็ดนี้ให้พวกเขา เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เย่ฉางมินรู้สึกหดหู่ใจ ตนเองเป็นอาหญิงของเย่เฉิน เมื่อพูดตามตรรกะ ความสัมพันธ์ระหว่างอาหญิงกับหลานชายถือว่าใกล้ชิดมากที่สุด น่าเสียดายตนเองเคยแสดงความหยิ่งยโสเกินไป ทำให้เย่เฉินขุ่นเคืองในจินหลิง ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองตึงเครียด ตอนนี้ดูเหมือนหากตนเองต้องการยาเม็ดฟื้นชีพ เกรงว่าคงไม่มีโอกาส เย่ฉางมินรู้สึกเศร้าโศก หากรู้หลานชายตนเองมีความสามารถมากถึงเพียงนี้ เหตุใดต้องโอ้อวดแสดงความเย่อหยิ่งต่อหน้าเขาและแม่ยายของเขา เย่เฉินที่ยืนอยู่ด้านข้าง รู้สึกว่าในใจปู่และอาหญิงตนเองไร้ความสุข เขายิ้มอย่างใจเย็น พูดว่า ปู่ อาหญิง อย่าพูดคุยกันที่นี่ อากาศข้างนอกค่อนข้างหนาวเย็น พวกเราเข้าไปพูดคุยกันข้างใน เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละ 10 บาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม QR Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ